เอาไว้นะครับทุกคนทุกท่านพร้อมนะครับผม
ไม่พร้อมครับ
โอเคครับ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมถ้าไม่พร้อมแล้วก็พี่ไปก็แล้ว
เขาแรง
ทำไมทุกคนมีในจาร์ด
ไปแล้วผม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 ไปแล้วโอ้โหแล้วผมนำโด่งครับผมนำโด่งผมนำโด่งคนแรกคนดีคนเดิมคนดีคนเดิมคือคนแรกคือผมเองผมเองก็ผมมาผมมาแล้วใครดูดใครดูดอ่า speed
ไอ้ตอกแตกไอ้ตอกแตก
แซงแซงนะเว้ยแซงนะเว้ยแซงนะเว้ยไอ้ตอกแตกมานี่ไอ้ตอกแตกมานี่ขอดูดไอ้ตอกแตก
ไอ้ตอกแตก โอ้
อุ้ย
เฮ้ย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 มา stop มา stop
โอ้ยเหี้ย
บิ๊กที่ให้
อย่า
มันรอดมันรอดได้ไงเฮ้ยบิ๊กกำลังเฮือเฮือมาครับผมมาตีคู่มาตีคู่เฮือเฮือเฮือ ผมให้ผมให้ผมบอกเลยผมให้บิ๊กกูให้บิ๊กกูให้บิ๊กกูให้บิ๊กมือ
พี่กูไม่ได้เก็บของเลย
แล้วกูมาแล้วจังหวะนี้ยังไงเฮ้ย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 มาจัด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 เอาทิ้งให้เลยใคร
ไอ้เหี้ยกูเกือบไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังอาจบังอาจ ฟึบเก็บของมาแล้วตีโค้งมาโอ้โหจังหวะนี้โค้งก็จะโค้งนี้โค้งนี้ก็โค้งมาอีกโอ้โหยังเซียนมาแล้วผมเขาเนียนมาเขานอนมาแต่ไกลเลยโอ้โหแล้วหลบมาได้หมดแล้วมาอีกหนึ่งอันโอ้โหหลบได้อีกโอ้โห
อุ้ย โดน
ไอ้เหี้ย
อุ้ยมีคนไฟฟ้าช็อตมีคนไฟฟ้า
อุ้ย
อุ้ย
ช็อตอุ้ยเซหยุดหยุดหยุดเล็กน้อยแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรบอกเขาได้ในตันแล้วเขาทิ้งห่างทุกคนมากโอ้โหโคตรทิ้งห่างไม่มีใครตามอ้า เฮ้ยอ้า เหี้ย
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
ไอ้บิ๊กมันไปไหนแล้วไอ้บิ๊กมันเข้าโค้งโค้งสุดท้ายแล้วนี่นี่ได้ไงกูได้กล้วยแม่งไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์ไอ้เด็กแกของกู บิ๊กบิ๊กบิ๊ก บิ๊กนายหยุดเดี๋ยวนี้บิ๊กไอ้หยุดซะ
อุ้ยลูกโป่งสองอันไอ้บ้า
อ่าเฮ้ยอย่า
เอ้ย ไอ้เหี้ยมันเข้าไม่ใจหมด
โดนโดนโดน
กูโดนกูโดนทุกอย่าง
เหรอ
อุ้ยที่เจ็ด ทำไม ตายกันจัง
จากที่หนึ่ง จากที่หนึ่งกูหล่น กูหล่นมาขนาดนี้ได้ยังไง